ระวังให้ดี คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ สัตว์ 4 ชนิดนี้ สัตว์สื่อคุณไสย์ ส่งมาทำร้ายคุณ มันไม่ให้รวย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สัตว์ 4 อย่างนี้บ่งบอกถึงว่าการที่ใครบางคนส่งเข้ามากลั่นแกล้งเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ คนลายมือกากบาทตรงกลางหัวใจ กับเรื่องราวสื่อลี้ลับ ให้ท่านระวังให้ดี สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้น ไม่ได้แปลว่าอยู่เฉยๆมันจะเจอ มันต้องมีสัญญาณ สัญญาณบ่งบอกกล่าวเล่าสิบ เป็นสื่อเรื่องราวต่างๆ คนลายมือกากบาทต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าท่านหลบหลีกท่านอยู่เป็น ท่านก็อยู่ได้ จะมีอาถรรพ์ต่างๆ ก็เหมือนกับหมอผี หมอธรรมต่างๆ เขาเข้าไป เขาก็ไม่เห็นเป็นอะไร เพราะว่าเขาอยู่เป็นไง เรื่องราวต่างๆ เรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ ท่านรู้ท่านก็หลบได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะว่า สัตว์ 4 อย่างมีอะไรบ้าง อย่างแรกเป็นอะไรที่หลบยากที่สุด แล้วมันหลบยากยังไง สิ่งต่างๆที่มันเข้ามาประเดประดังท่านต้องรู้นะ มันเข้ามาด้วยจิตของท่าน บางทีมันมองไม่เห็น อย่างแรกคือตะขาบ สิ่งที่เข้ามาเลื้อยเข้ามา สัมผัสเข้ามาหานั่นคือรูปและเสียง รูป รส กลิ่น เสียงนั้นคือสัญญาณทั้งสี่ ถ้าเป็นตะขาบ ท่านนั้นก็ต้องดูรูป คือรูปทางใดบ้าง รูปทางจิต รูปการมองเห็น รูปด้วยกลิ่น กลิ่นตะขาบคงไม่ได้กลิ่น แต่ว่ากลิ่นมันเหม็นเน่า ตะขาบลักษณะเขียว ตะขาบที่ไหนสีเขียว ตะขาบคนใส่นั่นเอง ตะขาบเขียว ตะขาบดำ ตะขาบแดง สิ่งต่างๆที่เข้ามาท่านสังเกต เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ถ้าท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชู คุ้มครองท่านอยู่ ท่านจะเห็นด้วยภาพด้วยจิต บางคนเขาเรียกว่า บางคนมีมโนอิทธิที่ฝึกมา ภาพจะมาเตือนสัญญาณต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยันต์ เกราะ เพชร มาเตือนที่กระหม่อมของท่าน ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดคลั่ง เบี้ยแก้ หลวงปู่เกษม หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ที่ท่านพกติดตัวก็ได้ กุมารทองก็ได้ มันก็จะมาเตือนด้วยจิตของท่าน นี่คือสัญญาณรูป รส กลิ่น เสียง มันจะเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาท เห็นภาพจะเข้ามาเตือน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นมันเข้ามาเตือน ดังนั้นเราต้องพูดถึงว่าถ้าเจอตะขาบ ท่านต้องห้ามอยู่ใกล้ ในสัญลักษณ์บริเวณของบ้าน คือสิ่งนั้นมันแปรสภาพนะคะ ไม่ว่าใครที่จะดึงของออกจากตัวตกอยู่ตรงนั้น หรือปัดสิ่งของต่างๆออก หรือเผาผ้ายัน ตัดสิ่งต่างๆออกไปหมดสิ้นแล้ว ณ จุดๆนั้นมันจะแปรสภาพเป็นตะขาบ เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเป็นตะขาบบริเวณนั้นจะเข้าไม่ได้เลย รับรองท่านเข้าไปท่านก็เจอ เจอแล้วก็ต้องเอาออกมา แล้วการกว่าจะออกมาทรมานนะคะ สายลายมือกากบาทเรื่องราวต่างๆ sixth sense ท่านต้องระวังการกิน ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง กับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสัมผัสรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสพิเศษของท่านต้องเปิดทันที อย่าพลาด อย่ามารู้สึกว่าจริงไม่จริง จริงไม่จริง หนูเจอมาแล้ว จริงไม่จริง เจอไม่จริง ภาพแวบแรกคือของจริง ท่านต้องรู้นะว่าคุณเป็นคนมี sixth sense เป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ เรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ ถ้าเห็นภาพแวบแรก เราต้องถอยเลยนะ ประสบการณ์บางคนยังน้อยอยู่ ยังไม่สามารถสัมผัสเรื่องราวต่างๆได้อย่างชัดเจน ถ้าสัมผัสเรื่องราวพวกนี้เข้ามา มันจะทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าว ไม่ว่าจะเป็นการปวดเมื่อยเนื้อตัวไปหมดเลย ออฟฟิศซินโดรมแล้วก็ไม่ใช่ สำหรับเรื่องราวไสยศาสตร์เราตัดทิ้งเลย แต่ถามว่าเราต้องกินยาเป็นเรื่องปกติ เราต้องควบคู่กันไป แต่ว่าถ้าระวัง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันกดทับพลังด้วยอำนาจบารมีวาสนา ตะขาบอันตรายมาก สื่อสารสืบทอดต่อกันไป มันส่งมาค่ะ ส่งมาด้วยการเผา เผาสับ เปลี่ยนเสก นี่คือเรื่องไสยศาสตร์ เพราะฉะนั้นท่านต้องระวังสายลายมือกากบาทไม่ระวังไม่ได้ ข้อ 1 และข้อที่ 2 ข้อ 2 เป็นสัญญาณเกี่ยวกับนก ใครบอกว่านกไม่สำคัญ นกบินไม่สำคัญ สัญญาณเกี่ยวกับนกเขาเรียกว่าพญามัจจุราชกำลังจะมา โบราณเขากลัวกันมาก เขาเรียกว่ามาเอาดวงวิญญาณ มาเก็บนำเอาดวงวิญญาณไป คือคนถึงฆาต เคยได้ยินหรือไม่ เอาเข้ามามันก็เอาไปไม่ได้ แต่ว่านั่นคือลูกน้องของท่านพญายมราช ท่านมารับตัวไป แต่ว่าสิ่งต่างๆ เราต้องขอขมาท่าน ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เราขอเป็นเพียงแค่สะพานนะคะ แต่ว่าสิ่งต่างๆ สัญญาณนก มันเป็นสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิบ ไม่ได้แปลว่าท่านพญายม ท่านมาอย่างเดียว แต่แปลว่ามันมีภูตผีปีศาจมันมา เพราะฉะนั้นเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ไม่ได้แปลว่าท่านถึงฆาต แปลว่าท่านกำลังเจอเรื่องราวร้าย ถึงขั้นใครก็ช่วยท่านไม่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยท่านไม่ได้ ถึงเวลาขอขมาต่อรอง เขาก็ยังไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากมันตายไป 7 วัน นั่นเป็นวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องรวมตัว ก็คือตั้งจิตดำรงตนให้มาก เราจะไปสวรรค์หรือนรกวันนั้นแหละ 7 วันนั้นแหละ เป็นสัมภเวสีก็ตอนนั้นแหละ จะได้รู้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เข้ามาเป็นสัญญาณบอกกล่าว ข้อที่ 2 ก็คือนก นกบินมา นกแสกมา มาและพญามัจจุราช แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ มันคือเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นณจุดนั้น ถ้าท่านไม่เข้าไปข้องแวะ ไม่เข้าไปข้องเกี่ยว เราเดินหลบหนีไปก็รอด ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็มาแล้วนี่ไง อ้าว ก็มาแล้ว นี่สัญญาณมาแล้ว นกมาแล้ว นกแสก นกกางเขนมาแล้ว นกต่างๆ กับนกสัญญาณแห่งยมทูตมาแล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่เขาจะมารับดวงวิญญาณนะคะ แต่ว่าก็ไม่เสมอไป เขาอาจจะแปลงกายมาก็ได้นะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เรากำลังพูดถึงเรื่องราวลี้ลับ สื่อถึงเรื่องราวอาถรรพ์ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้ามันก็ไม่โดน ถ้าท่านเห็นนกแสกบินอยู่บนหลังคาบ้านหลังนั้นจะซวยนะคะ บ้านหลังนั้นจะซวยทั้งบ้านเลย แต่ถ้าเราไม่เข้าไป ไม่พูด ไม่ทัก ไม่สนใจ เชิญผ่านไปก็จบ ก็ไม่โดน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่โดน ไม่ต้องสนใจมัน แต่ถ้าบ้านของท่านต้องหาวิธีแก้นะคะ ต้องสาดน้ำมนต์กันยกใหญ่เพื่อให้ล้างอาถรรพ์หมดไปสิ้น มาดูข้อต่อไปค่ะ ซึ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันเป็นสัญญาณรูป รส กลิ่น เสียงแล้วนะคะ สัตว์อีกชนิดหนึ่งที่อันตรายพอตัวก็คือแมลงนั่นแหละค่ะ แมลงสาบ กิ้งกือ บุ้ง แมลงปอ กับผีเสื้อ ภาคปลาย ภาคก่อน สำหรับทุกอย่างนะคะ สัตว์นี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นท่านจะไปแตะต้องไม่ได้นะคะ ถ้าบางคนโดนแตะต้องเข้าแน่นอนค่ะ มันไม่เป็นไร เพราะว่าพลังของท่านยังเหนือกว่า ท่านต้องเข้าใจสายลายมือกากบาท ไม่ใช่เด็กน้อย ไม่ใช่ว่ามือมีพลัง ต้องเข้าใจสายลายมือกากบาทนะคะ ถ้าโดนมากๆ เข้าหนึ่งคน สองคน สามคน สี่คน เองรับไม่ไหว แต่เหมือนหมอดู หมอดูดูดวงหนึ่งคนสองคนสามคน รับไม่ไหวนะคะ แต่ถ้า 10 คนคือคนที่เก่งจริง แล้วคนที่เก่งจริงส่วนมากจะไม่นานนะ เพราะว่าพลังมันจะกดเข้ามาเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 6 แต่สิ่งต่างๆที่ท่านแตะต้องโดนคนกลั่นแกล้งเรื่อยๆ รับหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คน ท่านจะเริ่มออกอาการนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่สามคือแมลง อย่าไปจับ อย่าไปแตะต้องมัน โดนเข้าไปสิ่งเหล่านี้มันจะบินเข้ามาหา มันจะส่งเข้ามาหาเลือกสวนบ้านท่าน เลือกสวนบ้านของท่าน รถของท่าน ไม่ว่าท่านจะมีขี้นกหล่นลงมา แต่เป็นแมลงเกาะอยู่ ท่านต้องไล่มันออกไปก่อนนะ อย่าเพิ่งขึ้นรถคันนั้น ถ้าเข้ารถคันนั้นท่านจะดวงซวยในวันนั้น แต่ท่านจะล้างได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับพลังของท่าน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหมอดูหมอธรรม หมอผีต่างๆ อะไรเข้ามา เขาก็จะเอาออกไปก่อน ไล่ออกกลับบ้าน เทน้ำมนต์สาดบนหลังคา แล้วพอบ้านนั้นอยู่ร่มเย็นเป็นสุขก็รอดพ้นแล้วไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาทท่านก็ต้องเป็นเหมือนกัน ท่านก็ต้องเป็นเหมือนหมอดูหมอธรรม ดวงชะตาจะเปิดโชคทันที ซึ่งมันเป็นเรื่องราวต่างๆ ที่มันปิดกั้นดวงชะตาไว้ แล้วมาดูอย่างที่สี่เป็นสิ่งที่อันตรายเป็นอย่างมาก มันเป็นสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิบเลย เป็นสัญญาณสัญลักษณ์ แต่สำหรับใครบางคนอาจจะไม่รู้ นั่นก็คืออึ่งอ่าง อึ่งอ่างแต่ต้องมีลายในลักษณะที่เป็นสัญญาณมาจากสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ตะปุ่มตะป่ำฟังดูแล้วมันจะใช่เหรอ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเชื่อค่ะ แต่เป็นความเชื่อของใครของหมอดู ของหมอธรรม ของหมอผีค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาเอาไปใส่ เอาไปทำเรื่องราวลี้ลับ ไปทำกลั่นแกล้งคน จะเล่นใครเล่นด้วยกบเล่นด้วยอึ่งอ่าง สิ่งเหล่านี้มันน่ากลัวมากนะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะไปแตะต้อง บางทีมันมาในลักษณะใส่หม้อต้มมา หรือพอต้มใส่เข้าไปด้วยความขลังของเรื่องราวลี้ลับไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น แค่ของวัตถุมันก็ขลังแล้ว เอามันใส่ทีเดียวมันก็เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ มันต้องระวังตัวระบบเสกมา มันมาแล้วหน้าบ้านท่าน มันมาแล้วหน้าบ้านท่าน มันร้องอึ่งอ่าง อึ่งอ่าง ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ แต่ถ้าเห็นมันท่านก็เฉย ทำไงได้ก็เอาน้ำฉีดมัน น้ำเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง น้ำเป็นน้ำของพระแม่ธรณี เพราะฉะนั้นพระแม่ธรณีทุกสิ่งทุกอย่างนำความประสบความสำเร็จได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นท่านเจออะไรท่านอาบน้ำเลย อาบน้ำเลย พระแม่ธรณีอาบสู่พื้นดิน และสวดมนต์ขึ้นมา สวดมนต์คาถาพระแม่ธรณี ทุกสิ่งทุกอย่างอาบน้ำได้หมด ไม่ต้องไปน้ำมนต์ทั้งสิ้น น้ำสะอาดที่สุดแล้ว แต่ว่าช่วยได้ในจุดจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะคะ โลกนี้มันโหดร้าย สายลายมือกากบาทกลางหัวใจ ขอเป็นกำลังใจให้กับท่าน แล้วหลบสัตว์สิ่งของที่ไม่ดีที่เป็นสื่อให้ได้นะคะ แต่ต้องสังเกตเอาเองนะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่ เป็นแค่สัตว์ธรรมดา แยกเรื่องราวต่างๆให้ดีนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ